ครับพี่น้อง บ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็พอดีย่างมาพ้อพอดีครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดพิธีกรรมแบบโบร่ำโบราณครับพี่น้องเนาะ เลี้ยงยายเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นว่าเลี้ยงยายเนาะ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงยายครับ เฮ็ดพิธีกรรมแบบโบร่ำโบราณเนาะ แล้วเพิ่นก็สิขอโชคลาภนำครับพี่น้อง เพิ่นสิจุดธูปเสี่ยงทาย เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องว่า เฮ็ดพิธีกรรมแบบโบร่ำโบราณของเฮาเนาะ เลี้ยงยาย เพิ่นว่า พอดีผมเองบ่าวสิงคานก็มาพ้อพอดีครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคาน มาพ้อพอดีครับพี่น้อง เฮาว่าโชคหมานเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 16 แล้วครับพี่น้องเนาะ วันที่ 16 แล้ว เฮาว่ามีโชคมีลาภครับพี่น้อง ถือว่าโชคดี ย่างมาพ้อพอดี เฮาก็มาเอาในกันกับบ่าวสิงคานว่าเพิ่นสิได้ตัวใดครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดพิธีแบบโบร่ำโบราณของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ เลี้ยงยายเพิ่นว่า เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิได้เลขเด็ดตัวใดเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็วันที่ 16 แล้วครับพี่น้อง เฮาว่าโชคหมานเนาะ พอดีผมเองบ่าวสิงคานก็มาพ้อพอดีพี่น้อง ถือว่าจังหวะดีอยู่ ถือว่าได้คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ของบ่าวสิงคาน ย่างมาพ้อพอดีครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ เพิ่นเลี้ยงยายแล้วก็เพิ่นขอโชคลาภนำเด้อพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันว่าเพิ่นสิได้ตัวใดมื้อนี้เนาะ ยามเช้าๆพอดีเด้อพี่น้อง ยามเช้าๆถือว่ามีโอกาสอันดีงามของเฮาเนาะ มื้อนี้เกิดยายเพิ่นเมตตาและสงสารลูกหลาน เพิ่นอาจสิให้สามโตตรงๆก็เป็นไปได้เด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 16 แล้ว เฮาก็มาลุ้นหรือมาเอาในกันกับบ่าวสิงคานเนาะ เอาโชคเอาลาภมื้อนี้พี่น้อง มื้อวันที่ 16 แล้ว เพิ่นเฮ็ดพิธีกรรมเลี้ยงยายแบบโบร่ำโบราณเนาะพี่น้องเฮา ได้จังหวะพอดีของบ่าวสิงคานมาพ้อเนาะ มาพ้อก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ หาว่ายายเพิ่นเมตตาและสงสารลูกหลาน อาจสิโปรดสามโตก็เป็นไปได้เด้พี่น้องเนาะ ส่วนบ่าวสิงคานเองมื้อนี้การเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ได้จังหวะของบ่าวสิงคานพอดีย่างมาพ้อพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าผมเองบ่าวสิงคานก็เฮ็ดคลิปแนวนี้อยู่แล้วเนาะ พี่น้องเฮาก็เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานให้เด้อพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ผมเองก็ไปหาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หากว่ามีโชคมีลาภ บางเทื่อเข้าแน่บ่เข้าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ เอา ก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานเนาะ เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งพิจารณญาณครับพี่น้อง เอา เฮาก็มาลุ้นด้วยกันว่าสิได้ตัวใดเนาะมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้ 6 โผล่มาแล้วครับพี่น้อง วิเคราะห์หลายคนแล้วเนาะว่า 6 โผล่มาแล้ว เป็นเลข 6 ข้างบนสุดครับพี่น้อง มีอันดำๆข้างบนหน่อยหนึ่งเนาะ โค้งๆหน่อยหนึ่ง ถามกันว่าเป็น 6 ครับพี่น้อง โตเฮาก็มาลุ้นโตต่อไปเนาะว่าสิเป็นหยัง ตามความคิดของผมก็น่าสิเป็น 9 69 บ่ เอา มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าเป็น 69 บ่ ดูนำกันเรื่อยๆเนาะ 69 ไหม ยายเป็นเมตตาสงสารลูกหลาน เพราะว่าลูกหลานเลี้ยง เฮ็ดพิธีกรรมแบบเลี้ยงแบบโบราณโบราณเนาะ พี่น้องเฮา เลี้ยงตาเลี้ยงยายเพิ่น เลี้ยงตาเลี้ยงยายแบบโบราณโบราณ เลยขอโชคลาภนำมื้อนี้เนาะ เฮ็ดพาข้าวพาน้ำ ขนมนมเนยมาให้ยายกิน แล้วก็ขอโชคขอลาภนำพี่น้อง เลี้ยงแบบโบราณโบราณ เอ้า 69 มาแล้วเด้อพี่น้อง 69 แบบระบบชัดเจนเลยครับพี่น้อง 69 เนาะ เฮาก็มาลุ้นตัวที่สามครับพี่น้องว่าสิเป็นหยังเนาะ สิเป็น 7 หรือเป็น 3 เนาะนี่เนาะ เป็น 7 หรือเป็น 3 เนาะนี่ แต่ว่าสั่นหน่อยหนึ่งน่าจะเป็น 3 ครับพี่น้อง เอาเป็น 3 นะแน่นอนล่ะพี่น้อง อาจจะเป็น 693 พี่น้อง เบิ่งแล้วนะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง อ่ะ เบิ่งนำกันเลยพี่น้อง บ่แน่เด้อพี่น้อง เกิดยายเมตตาและสงสารลูกหลานเนาะ ให้สามตัวตรงๆ ก็ไผสิฮู้พี่น้องเนาะ เพิ่นเลี้ยงยาย เอาข้าวน้ำซ้ำปลา ขนมนมเนย พร้อมน้ำบอกน้ำหวานเนาะ มาเลี้ยงยายมื้อนี้ เลี้ยงเพื่อขอโชคลาภ เพิ่นเลี้ยงพิธี เฮ็ดทำพิธีแบบโบราณโบราณพี่น้องเนาะ เลี้ยงแล้วก็ขอให้ยาย เอิ้นยายมากิน แล้วก็ขอโชคลาภนำยายเนาะ ขอเลขขอเบอร์นำยาย ถ้าว่ายายเมตตาและสงสารเนาะ เฮาก็เอาในเพิ่น ถ้าว่าเพิ่น ยายเพิ่นเมตตาและสงสารลูกหลาน เพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่ 16 เนาะ เกิดยายเมตตาสงสารก็ให้สามตัวไผสิฮู้พี่น้อง โอ้ 693 ครับพี่น้องเนาะ 693 ผมเองบ่าวเชียงคาน คลิปนี้ก็พอแค่นี้กันครับผม สวัสดีครับ